การเคลื่อนย้ายตัวระหว่างรถเข็นและเตียงในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก การเคลื่อนย้ายตัวจากรถเข็นไปเตียง ผู้ช่วยเหลือเข็นรถเข็นเข้าหาเตียงทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศา โดยให้ด้านที่แข็งแรงอยู่ใกล้เตียง จากนั้นผู้ช่วยเหลือล็อกห้ามล้อทั้งสองข้าง เปิดที่พักเท้า วางเท้าผู้ป่วยลงกับพื้น ผู้ช่วยเหลือนำเข็มขัดหรือผ้ามาใส่ให้ผู้ป่วย ผู้ป่วยเคลื่อนตัวมาทางด้านหน้า โน้มตัว เอื้อมมือมาจับพื้นเตียง ผู้ช่วยเหลือจับเข็มขัด และใช้เข่าช่วยกันเข่าด้านที่อ่อนแรงของผู้ป่วย จากนั้นให้ผู้ป่วยช่วยยืนขึ้น พร้อมๆกับผู้ช่วยเหลือยกตัวผู้ป่วยขึ้น แล้วค่อยๆบิดลำตัวลงมานั่งที่เตียง เมื่อนั่งลงบนเตียงแล้ว จัดลำตัวผู้ป่วยให้อยู่ในท่าที่มั่นคง การเคลื่อนย้ายตัวจากเตียงไปรถเข็น ผู้ช่วยเหลือเข็นรถเข็นเข้าหาเตียง ทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศากับเตียง โดยเข็นเข้าด้านที่ผู้ป่วยแข็งแรง ผู้ช่วยเหลือล็อกห้ามล้อทั้งสองข้าง ผู้ป่วยช่วยขยับตัวมาด้านหน้า มือจับที่พักแขนรถเข็นด้านนอก ผู้ช่วยเหลือจับเข็มขัด และใช้เข่าช่วยกันเข่าของผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยช่วยยืนขึ้น พร้อมกับผู้ช่วยเหลือยกตัวผู้ป่วย แล้วบิดลำตัวลงมานั่งที่รถเข็น จัดลำตัวให้อยู่ในท่าที่มั่นคง จัดเท้าผู้ป่วยวางบนที่พักเท้า แล้วจึงปลดห้ามล้อรถเข็น